สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม RIETO นะครับผมนะกับเกม Summoner War Sky Arena นะครับและในวันนี้เราก็จะมาสุ่ม scroll หามอนที่เราต้องการกันนะครับมีอยู่ร้อยใบพอดีนะเพิ่งเติมมาเมื่อกี้ตัวที่เราอยากได้นะจะเป็นตัวของบูมน้ำนะครับผมเดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมจะเอาบูมน้ำไปทำอะไรนะครับบูมน้ำผมจะเอามาลงเนี่ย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 บูมน้ำบูมน้ำมันเอามาลงในนี้ได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมคือผมมีเอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้วผมจะเอาบูมน้ำเพราะผมมีจากแสงแล้วผมจะเอามันมาคู่กับบูมน้ำเว้ยผมว่าอยากได้บูมน้ำอยากได้มานานแล้วแต่แม่งสุ่มไปกี่ทีก็ไม่เจอตอนนี้ผมก็เลยกะว่าจะเอาหนึ่งร้อยใบเนี่ยมาผ่านเล่นนะเพื่อหาอ่าบูมน้ำของเรานะผมนะนี่ในจากแสงผมเพิ่งได้มาจากไอ้กิจกรรมไอ้เนี่ยโอเคอันนี้คือผมมีอ่าจากน้ำละขาดแค่บูมน้ำทุยไม่ใช่จากน้ำอันนี้จากจากแสงโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าปะคลิปจะได้ไม่ยาวกูยิ่งขี้เกียจตัดอยู่ด้วยมาต้องมีอยู่ร้อยใบเว้ยเพราะงั้นเราสุ่มไปทีละสิบเดี๋ยวถ้าตัวสีดำออกเดี๋ยวจะพูดถึง skill มันไปด้วยเลยแล้วกันเนาะถ้ากูรู้นะย้ำว่าถ้ากูรู้โอเคปะเปิดสิบใบแรกก่อนเลย อ่ะเรากดข้ามไปเลยมามา ข้ามไปเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ อ่านี่แหละรอบรอบแรกมาเราเราจะไปซีเรียสผมมันก็เกลืออย่างนี้แหละไปงั้นเราไปรอบสองกันเลยดีกว่านะเรามีอยู่ตั้งร้อยใบอย่าไปซีเรียสผมอย่างน้อยมันต้องออกมาบ้างแหละสี่ดาวอ่ะมันต้องออกมาบ้างแหละ กูว่ามันแปลกๆว่ะ กูว่ามันแปลกๆแล้วมันเริ่มมันเริ่มแปลกๆแล้วนะอันนี้มันยี่สิบใบมันยังไม่ออกแล้วน่าเหลือเหลือแปดสิบไปนะดูต้นไม้หาสิเห็นไหมมันว่าอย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 ่าไปต่อเลยอะไรประมาณนี้ละนะ กูตายหาแน่ๆอ่ะอีกสิบใบอ่ะสี่ดาวมึงออกมาบ้างดิวะ มึงจะไม่ออกมาเอ้ยนี่ไงสี่ดาวออกแล้วนะตัวอะไร ไม่ใช่ว่าเราอยากได้ไอเนี่ยเราอยากได้เอ่อจากน้ำอ่ะ อยากได้จากน้ำอ่ะ อีกอีกไหมอีกไหมอีกรอบไหมโอเคไม่ออกว่ะอ่ะอันนี้เราไปเร็วไหมเร็วมากเลยนะจริงๆเราไปเร็วมากเลยนะ อ่ะชิบหายลืม skip โอเค อันนี้คือแบบเราไปกันเร็วมากเลยนะโอเคมาสี่ดาวมาอีกหนึ่งตัว โจ๊กเลยโจ๊กไฟโจ๊กไฟกูได้มาตัวที่สามไหมเนี่ย กูอยากได้เอ่ออะไรนะบูมน้ำอ่ะอยากได้บูมน้ำอินอินุกามิเอาไว้ไอ้นี่ได้อยู่กูอยากได้เอ่ออะไรนะ บูมน้ำอ่ะ กูอยากได้บูมน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้อินุกามิผมก่อนเอาอินุกามิมาแปะโอเคอันนี้คือมันจะได้อีโวขึ้นเป็นขั้นไอ้นี้ได้เนาะ มันจะได้อีโวดาวแดงได้ฟีนิกซ์ลมอัตราคีผมอยู่ที่เก้าสิบใช่ป่ะเขาบอกอันนี้ก็คืออัตราคีคือร้อยเป๊ะๆเว้ยที่เราอยากได้อะไม่ใช่อัตราคีแล้วคือมันคือความแรงคีไว้เพราะ damage เราก็ถือว่าจัดจ้านอยู่นะถึง rune กูจะเป็นระดับกากก็ตามไอ้เหี้ยแล้วกูมาแพร่มอะไรเนี่ยป่ะต่อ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 ช่างมาแล้วกันโอเคมาเรามา quest หลักเราดีกว่ามาคือการหาบูมน้ำป่ะ บูมน้ำต่อโอเค ทีละตัวไป โอเค กากหนึ่ง กากสองไอ้ตัวนี้เก็บไว้ไอ้นี่ได้หรือเปล่าโอเคอ่ะมันจะเปิดไปให้เองใช่ป่ะโอเคกากโอ้โหกากล้วนเลยวะ เนี่ย เนี่ยมันมันแบบนะอะไรก็ไม่รู้อะ นักธนูนี่มันไม่ได้เฮ้ยแต่แต่นักธนูเมื่อกี้มันเพิ่ม damage ได้นะ เออแต่ละตัวคือแบบเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะ เฮ้ยเอาเอาฮะฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บูมน้ำกูล่ะ บูมน้ำกูเลยกูได้ห้าดาวมากูได้ห้าดาวมา กูได้ห้าดาวมา ว้าว กูได้เจมาเช็ดแค่อะไรวะเนี่ยนักเวทเออช่างแม่งเหอะนะแต่กูได้เจมากูไม่เคยเห็นเจมาก่อนเจทำอะไรได้เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ทำอะไรได้กูขอดูก่อนเจ๊โอ้โหใช้งานแต่ใน arena กูตายดีกว่ากูไม่ไอ้นี่เหรอกูไม่ค่อยเอ่ออินกับ arena ว่ะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเดี๋ยวขอดูความคิดเห็นหน่อยได้ไหมทีมศาสตร์จ้าอะไรวะเนี่ยโอเคสรุปคือเก่งไหมเก่งไหมไม่รู้ว่ะกูไม่เคยเห็นเจ๊เขามาก่อนนะแต่ว่าเออได้ห้าดาวมาก็ดีละมั้งห้าดาวแท้เปล่าคงแท้ละมั้งมั้งนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคช่างมาแล้วกันเนี่ยแต่นักธนูเนี่ยนักธนูเนี่ยคืออ่ามันจะมี passive skill อยู่เวลาน้องขึ้นเป็นนี่หรือเปล่าเวลาน้องขึ้นเป็นแบบอ่าดาวม่วงอ่ะนะ passive skill ของน้องจะทำให้ damage ธาตุลมมันแรงขึ้นเว้ยซึ่งมันน่าสนใจมากเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าสนใจจนกูต้องลองอ่ะ นี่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 ตัวเนี้ยนะไอ้เชี่ยไอ้นี่กูไม่พอเนี่ยน้องเพิ่ม damage เยอะมากเลยเหมือนใส่ rune มาเลยอะนะแต่ว่าช่างแม่งเถอะ โอเคต่อต่อต่อได้ห้าดาวมาโอเคกูดีใจแต่ไม่มากพอนะคือผมอยากอ่าอยากได้คือกูอยากได้บูมน้ำอ่ะ โอเคตัวนี้น่าจะเก็บไว้ฟิลได้ตัวนี้เก็บไว้แดกได้ ตัวนี้ก็น่าจะเก็บไว้แดกได้เหมือนกัน คือทำโอ้โห มีไหมมีมีมีโอกาสที่มันจะออกไหมเออบูมน้ำของกูโหเหอะบูมน้ำมาเหอะกูอยากปั้นบูมน้ำมากคือตอนนี้คือแบบ โอ้โห ขอบูมน้ำได้ไหมบูมน้ำให้ให้ให้กูเหอะเนาะขอบูมน้ำเหอะนะ ไอ้ชิโคตรกากเลยว่ะไอ้มาแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะนี่ตัวฟิลมาสองตัวโอเคถือว่าดีไหมไม่ค่อยว่าเหลือสี่สิบใบแล้วว่ะเหลือสี่สิบใบแล้วโอเคไปอีกรอบแล้วกันมาเดี๋ยวเรากันไปช้าๆไปช้าๆมันมีโอกาสลุ้นโอเคสลาเมนเดอร์โอเคเก็บไว้แดกได้โอเค ตัวนี้ก็เก็บไว้แดกได้โอเคขึ้นเป็นสี่ดาวเนาะ ทำไมมันแลดูอเนจอนาถจังเลยวะคือหลังจากที่กูได้ห้าดาวมานี่คือแบบดวงกูเชี่ยทันทีเลยเหรอ โหโคตรกากเลยแต่ตัวตัวนี้ตัวตัวตัวนี้ดีผมเก็บไว้นี่ได้ผมเก็บไว้เอ่อเล่นในนี่ได้โอ้โหตัวตัวเมื่อกี้หรือเปล่า โอ้โหโคตรกากเลยโคตรกระจอกเลย จริงจังไหมเนี่ย มึงจริงจังปะวะ ทำไมมันแลดูกากจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบ ขนาดวันนี้ไปวัดมานี่ดวงไปเพิ่มเลยเหรอวะ หรือว่าห้าดาวตัวตุ้มเกมเก่งปะถ้ามันเก่งงั้นดวงกูก็น่าจะหมดไปกับห้าดาวตัวเมื่อกี้แหละแต่กูยังได้เอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะบูมน้ำบูมบูมกูล่ะ มึงมาทำไมตัวเชี่ยอะไรเนี่ย เมียน้ำเหรอเออไม่ใช่เมียเมียน้ำเมียเมียลม เฮ้ยอะไรอ่ะแล้วไอเนี้ยกูจากน้ำกูอะ ไม่ใช่จากน้ำบูมน้ำบูมน้ำกูอยากได้บูมน้ำมากเลยนะเว้ยแต่ทำไมมันไม่ออกเลยอ่ะ เออคือมันฟิลไม่ได้ด้วยอ่ะใช่ไหมมันฟิลไม่ได้อ่ะ กูเหลืออยู่ยี่ยี่สิบแล้วมา โอเค ไปช้าๆเอ้ยเอาอะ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 แม่งมันมีโอกาสอ๋อตัวแรกมาไอ้เหี้ยตัวเชี่ยตัวไอ้แม่งเมียมาผัวแม่งตามมาไอ้เชี่ยตามมาทำเชี่ยอะไร จากกูล่ะเออไม่ใช่บูมบูมบูมน้ำกูอะบูมน้ำกูบูมน้ำกูมาเหอะกูไหว้ล่ะนะกูกราบงามๆเลยบูมน้ำกูอะ คือโอกาสออกมันก็น้อยอยู่แล้วอะเนาะแต่สีดำมันก็ออกมาเรื่อยๆนะเว้ย แต่กูก็ไม่นึกว่ามันจะน้อยขนาดนี้ โอ้โหเชี่ย นี่มันกากขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เชี่ยมึงมึงไปกับเมียงเลยนะไปโดนแดกกับเมียงเลยชิบหายโคตรกากเลยนี่เราเหลืออยู่สิบใบสุดท้ายละเดี๋ยวอันนี้ผมเต็มพอดีมาเดี๋ยวใกล้จบคลิปละตัวท้ายละตอนท้ายละมาตัวท้ายละเนี่ยเราเหลืออยู่สิบใบละชะตากรรมของเรานะมันจะสิ้นสุดที่ตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเรามาไอ้นี่ดวงกันหน่อยดีกว่าป่ะป่ะป่ะโอเคมาเอาดวงมาบดกับไอ้นี่ก่อนเขาเรียกว่าเอาโชคร้ายออกไปเอาโชคร้ายออกไปโอเคโชคร้ายออกไปสักสี่ห้ารอบโอเคเอาเอาห้ารอบโอเค อันนี้คือวิธีการเอาโชคออกไปนะครับผมนะเอาโชคร้ายออกไปเนาะมันจะได้แบบ นี่ได้กินมาโอเค เอาโชคร้ายออกไปเย้โอเคเนี่ยเมื่อโชคร้ายห่างหายจากตัวเราไปต่อไปมันจะเป็นโชคดีของเราเว้ยบูมน้ำมันจะต้องโผล่มานะเพราะกูดองไว้เยอะเหมือนกันนะกูดองนานเหมือนกันนะ มึงมาเหอะนะกูไหว้แหละ เนี่ยกูอยากได้แบบบูมน้ำอ่ะแต่แม่งไม่มาสักทีอ่ะ กูมีแต่จักรมันเอาไปเล่นตัวเดียวมันไม่ได้ไงมันต้องการบูมเพื่อนมันอ่ะ โอ้ คือกูขอเหอะกูขอได้ไหมได้ไหมกูขอได้ไหม เฮ้ยเอาว่ะ โอ้โหเหี้ย มึงมาทำไมอ่ะ มึงมาทำเชี่ยอะไรมาทำไมอีหนู บูมน้ำกูล่ะโอเคคือตอนนี้คือบูมน้ำเราเอ่อได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราไม่มีอ่าสกอร์ให้เปิดอีกต่อไปแล้วนะครับผมนะที่เรามีก็นะนี่แหละเรามีอยู่กี่โอเคเรามีอยู่ยี่สิบเรามีอยู่ยี่สิบตอนนี้มันมีกิจกรรมมินี่อยู่เนาะคือถึงเราจะซื้อเราก็ซื้อได้แค่หนึ่งอันนี่แหละมั้งใช่ว่ามันสิบห้านี่ไงนะส่วนอันเนี้ยมันสี่ดาวแน่ๆแต่ว่ามันสี่ดาวแบบไอ้นี่ไงมันสามร้อยอะสามร้อยเราแลกอันนี้ได้ได้ตั้งเยอะอะแต่อันนี้มันสี่ดาวบางทีก็ห้าดาวหลุดมาบ้างเนาะรอบนี้เราได้ห้าดาวมาตัวหนึ่งถามว่าดีไหมเออกูไม่รู้อ่ะเพราะว่าแบบเจ๊เขากูก็ไม่เคยเล่นด้วยกูไม่เคยเห็นเจ๊เขาด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปหาข้อมูลแล้วกันว่าเจ๊เขาเก่งไหมตอนนี้คือต้องเก็บไอ้นี่ใหม่ละโอเคตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้งนะคืออันนี้เราก็น่าจะจบแล้วไม่น่าจะมีอะไรละเนาะเพราะจริงๆกูจะมาหาอะไรนะกูจะมาหาบูมน้ำแต่บูมน้ำกูไม่อยู่ละบูมน้ำกูไม่อยู่ละแล้วก็ไอ้ทีมตรงเนี้ยใครก็ได้ช่วยกูทีกูผ่านไปไม่ได้เนี่ยกูจะฆ่ากับไอ้ไอ้สไนไฟยังไงช่วยกูหน่อยนะแล้วก็นะตรงเนี้ยตรงนี้มันมีกิจกรรมหนึ่งนะคือกูก็เป็นมือใหม่ของ Summoner ใช่ปะผมเลยต้องการคนที่จะมาแบบคอยชี้ทางกูไปในทางที่ถูกถูกต้องโอเคลิ้นพันด้วยเนี่ยมันมีกิจกรรมตรงนี้อยู่เว้ยซึ่งมันจะให้เปิดไอ้โถงเมื่อกี้เออแต่ผมเลือกสไนไฟไปใช่ปะใช่ผมเลือกสไนไฟไปแล้วทีเนี้ยผมอยากรู้ว่าตัวไหนมันเก่งบ้างนะตัวไหนมันเก่งบ้างอย่างอ่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้คือมันจะมาหนึ่งสัปดาห์ต่อทีใช่อันนี้สัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่อ่ะมันจะเป็นไอ้นี่เว้ยเนี่ยมันจะมีไอ้ราชาคนเถื่อนกับแจ็คโอโอเรนเทนเนี่ยแต่ผมก็ไอ้นี่อยู่นะผม อยากได้ตัวของน้องอยู่นะแต่ว่าน้องเป็นธาตุลมอ่ะน้องเป็นธาตุลมผมไม่รู้ว่าน้องจะใช้ดีหรือเปล่าเพราะผมจะเอาน้องไปตีกับธาตุน้ำไงผมจะเอาน้องไปตีกับหนอนน้ำเว้ยแต่ว่าน้องเป็นธาตุลมไม่รู้ว่าน้องจะตีเข้าหรือเปล่านะคุณอยากให้ทุกคนช่วยเลือกทีนะว่าถ้ามันมาตรงเนี้ยผมควรเอาตัวอะไรดีเนาะถ้าเป็นไปได้บอกบอกวิธีจัดทีมให้ให้กูด้วยเนาะโอเคแล้วก็ตรงเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ก็บอกบอกกูด้วยนะว่าว่าตัวไหนเก่งแต่ในใจหัวผมจะได้ไอ้ไอ้เนี่ย ผมจะได้ไอ้เต่าเต่ามืดนะอยากได้เต่ามืดเนี่ยแต่ว่าเต่ามืดโอเคแล้วก็เนี่ยตรงนี้จะมีเอ่อจักรจะมีเอ่อไอ้จักรลมมานะครับนะแต่ผมไม่อยากได้ผมอยากได้ไอ้เนี่ย ผมจะได้ไอ้ไอ้ซามูไรเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรผมขอเรียกว่าซามูไรหรือเอาตัวนี้ตัวนี้ก็ดีนะผมเห็นบ่อยมากเลยนะแต่ซามูไรมืดก็น่าสนใจนะเพราะมันเป็นแสงมืดใช่ปะมันเป็นแสงมืดก็น่าสนใจดีอ่ะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ผมแอบเชียร์ ผมแอบเชียร์แค่แสงมืดสองตัวเนี้ยนะส่วนตัวนี้อ่ะตรงนี้คือจะมีเนี่ยมันจะมีอ่าจากจากไฟมาอยู่แต่ว่ากูจะเอามันไปตีกับน้ำไง เดี๋ยวนะ เฮ้ยถ้ากู แต่นะถ้ามันมาตรงเนี้ยต้องไปจากลมใช่ปะ ลมมันต้องชนะนะเอองั้นกูเอาไอ้นี่ไปสู้ก็ได้นี่หว่า ใช่ปะกูตัวนี้ไปสู้ก็ได้นี่หว่าน้องก็น่าจะ damage แรงเหมือนกัน งั้นคือกูต้องรออีกสัปดาห์นึงกูถึงจะได้ใช่ปะเนี่ยรออีกสัปดาห์นึงผมถึงจะได้เนาะว่าน้องธาตุไฟตรงเนี้ยน้องธาตุไฟตรงเนี้ยถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากเลือกเป็นเอ่อไอ้นี่ธาตุมืดอะเพราะว่าน้องน้องเขาสวยดูแล้วทรงน่าจะเก่งส่วนตรงเนี้ยไม่รู้เอาเอาไดแอดมืดดีกว่าแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้โอ้ตรงนี้ไม่รู้ว่ะถ้าผมเลือกนะผมไม่เลือกไอ้ตัวที่มันปิดปากแสงไม่ก็ผมก็เลือกไอ้นี่ธาตุไฟว่ะนะส่วนมาตรงนี้ ตรงนี้ จากน้ำค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่า นะตัวอื่นตัวที่น่าสนใจก็ตัวเนี้ย <laughs> นะประมาณนี้แหละมั้งส่วนสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ผมจะเลือกเป็นไอเนี้ย ผมจะเลือกเป็นตัวเนี้ยไอ้กลแสงจากที่ผมเลือกไว้ตัวนี้อ๋อส่วนตอนนี้ผมขอเลือกเป็นไอ้โร robot นี่ดีปะ robot นี่ก็ดีนะหรือไม่ก็เลือกเป็นไอ้นี่แสงซามูไรแสงเพราะว่าสไนแสงเออสไนมืดผมไม่รู้ว่ามันใช้ไงอะนะแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายผมก็น่าจะเลือกเป็น เนี่ย จากน้ำนะเดี๋ยวค่อยไปหาบูมน้ำทีหลังหรือถ้ามีตัวที่ดีกว่านี้ทุกคนก็ฝากเลือกด้วยนะผมนะโอเคก็น่าจะหมดไปแค่นี้แล้วล่ะผมคิดว่านะมันก็มีอยู่แค่นี้แล้วแหละคือกูก็ไม่รู้ว่าจะเอาสกอร์มาจากไหนละนะเพราะว่าสุ่มไปแม่งก็เกลือนะตัวที่เราได้มามีอะไรบ้างวะอ่ะตัวที่เราได้มาคือกูได้อินนี่มาหนึ่งตัวนะวันนะตัวนี้กูได้มาหนึ่งตัวแล้วก็เจ๊ธาตุไฟเจ๊ธาตุไฟตัวนี้เก่งไม่เก่งบอกกูด้วยนะเจ๊เขาอยู่ในนี้หรือเปล่านี่นี่นี่เจ๊ธาตุไฟเนี่ย นี่เจ๊ธาตุไฟเราได้เจ๊เข้ามาหนึ่งตัวเราไม่รู้ว่าเขาเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวผมค่อยไปหาข้อมูลอีกทีแล้วก็อ่าเพิ่มอัตราคีเนาะ ในทีมโอเคถือว่าดีมากเพราะเจ๊เข้าไปได้ทุกที่เลยใช่ปะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วเพราะตัวที่เราได้ใหม่มาส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรเลยมันไม่มี บูมมาให้กูเล่นอ่ะคือมันไม่มีคู่บูมอ่ะ มันมีแค่จักรอะจะให้จักรไปกับจักรมันก็ไปไม่ได้อ่ะมันต้องการบูมตัวหนึ่งใช่ปะโอเคงั้นช่างแม่งแล้วกันเราเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่เดี๋ยวเอ่อรออีกสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวก็ได้ละนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ จุ๊บ บ๊ายบายครับผม